สมคำล่ำลือครับ ร้อน มันจะ สวัสดีครับ พบกันกับพาไปเรื่อยนะครับ ไปให้ครบไปทั่วประเทศไทย 77 จังหวัดครับ วันนี้ครับผมกลับมาอีกแล้วครับ กับที่นี่นะครับ KC Park จังหวัด กาญจนบุรีนะครับ เห็นบรรยากาศของโรงแรมแล้วนะครับ ก็ เราจะไม่เข้าไปดูในโรงแรมไม่เข้าไปดูในโรงแรมกันในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะออกไป เที่ยวข้างนอกกันนะครับ วันนี้จะพาไปที่ไหนของเมืองกาญบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ไป เที่ยวเมืองกาญกันแต่ก่อนอื่นไปหาอะไรทานก่อนนะครับ ไปชิม ของอร่อยเมืองกาญก่อนนะครับ ไปกันเลย ขอบคุณครับ กองทัพเดินในท้องครับ วันนี้เรามาถึงแล้วนะฮะกับอาหารเช้าครับที่นี่ครับเขาเรียกว่าโจ๊กหลังป่าช้านะฮะ เป็นร้านอาหารเช้าหรือว่าโจ๊กชื่อดังของจังหวัดเมืองกาญจนบุรีนะครับ มาเสิร์ฟแล้วครับโจ๊กครับ ชิมไหม กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ ชิมก่อนลุยครับ อร่อยสมคำล่ำลือครับโจ๊กหลังป่าช้านะครับใครแวะมาเมืองกาญก็ลองแวะมาชิมดูนะครับเช้าๆนะครับ อยู่หลังป่าช้าอยู่หลังสุสาน ที่เป็นสุสาน ของเฉลยชาวต่างชาตินะฮะอยู่ข้างหลังสุสานเลยนะครับ วิ่งเส้นหลังสุสานเจอเลยนะครับ อร่อยจริงๆครับสมคำล่ำลือครับ ร้อน มันจะ ครับผมมาถึงแล้วนะครับกับที่นี่ครับสะพานข้ามแม่น้ำแควครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟเมืองกาญนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปถึงสะพานกันนะครับ เราจอดรถตรงนี้ จะเดินไปถึงสะพานประมาณสัก
เราจอดรถตรงนี้เอาใหม่
50 เมตรกันนะครับ
เราจอดรถตรงนี้แต่จะเดินไปตรงนู้น เราจอดรถตรงนี้แต่เดิน
ใช่ ไง เดี๋ยวเราตอนนี้เราได้ที่จอดรถตรงแถวนี้นะครับ ซึ่งห่างจากสะพานประมาณ 50 เมตร เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่สะพานกันนะครับ
พูดอะไรเยอะ
ไปเราเดินไปกันดีกว่า อันนี้คือรางรถไฟนะครับ แล้วก็มันจะยาวไปถึงสะพานเลยนะครับ มันจะมีสะพานข้ามแม่น้ำแควอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆถึงสะพานเลย
อ๋อ
เราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ปกติเขาก็จะมีขบวนรถไฟนำเที่ยวนะครับ นั่งรถไฟจากนี่ที่นี่เลยนะครับ สถานีรถไฟสะพานแควใหญ่เนี่ยครับ ไปจนถึงน้ำตกเอราวัณเลยครับ แต่ว่าอันนี้เรามาแล้วก็ รถไฟเขาไปกันแล้วครับ เขามีแต่ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าสถานีรถไฟสะพานแควใหญ่นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของต้นขบวนเลยนะครับ รถไฟจะจอดหัวขบวนตรงนี้ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ถามมาเมื่อกี้นะครับ จะออกมาประมาณรถไฟออกประมาณ9 นาฬิกาฮะแล้วก็จะยาวไปถึงน้ำตกครับ แล้วก็กลับประมาณช่วงบ่ายๆครับ ประมาณบ่าย 2ก็จะกลับมาถึงที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ใครอยากมาเที่ยวก็ลองสอบถามเส้นทางก่อนล่วงหน้านะครับ ผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของสะพานกันครับ ต้นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ เพิ่มให้ความรู้นิดนึงนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ก่อสร้างโดย ทหารเชลยศึกนะครับของพันธมิตรครับ พวก อังกฤษอเมริกาอะไรประมาณนี้ครับ ญี่ปุ่นจับมาเป็นเชลย แล้วก็มาสร้างสะพานตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสะพานตรงนี้ครับมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 10,000 คนเลยนะครับในระหว่างการก่อสร้างสะพานนะครับ ชมกันดีกว่าครับ ไป
แสบตามากเลยน้องตาหรือน้ำตาไหล
อืม
ปล่อยปลากระเลวเนื้อพุจ้า พยาซื้อปลาจ้า ปล่อยปลากระเลวเนื้อพุจ้า
โอ๊ย
ปลาจ้า
ตอนนี้หันมาข้างหน้าเลยจะได้ดูว่ามี
ปล่อยปลาจ้า ปล่อยปลากระเลว
ไป
ปล่อยปลาจ้า
ตรงนี้นะคะข้างหลังอะค่ะ ก็จะเป็นวิวศาลเจ้านะคะ มีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ด้วยค่ะ ข้างหลังค่ะ ข้างหลัง ข้างหลัง <laughs> นี่ค่ะ ก็ข้ามไปได้ค่ะ ค่ะ คนเขาก็จะมาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ ลมก็แรง แบบโยกเลยค่ะ ลมแรง แล้วก็อากาศดี ลมเย็นๆ ฝั่งนู้นนะคะ นู่น เขาจะมี ร้านอาหารมาตั้ง ไปกินกันได้ค่ะ แต่ต้องเดินข้ามไป จากไม่หิว พอข้ามไปปุ๊บหิวเลย ใช้ระยะเวลาพักหนึ่ง
สะพานก็ยาวเหมือนกันนะ
ยาวมาก
เดินมาก็เหนื่อยเหมือนกันฮะด้วยระวัง
เว้ย นอกจากเหนื่อยแล้วก็จะตกด้วย
ต้องระวังครับบางทีมันจะมีรูเล็กๆเดี๋ยวเท้าเราร่วงลงไปในรู
ถ้าช่วง6 โมงเย็นนะคะ6 โมงใช่ไหม ใช่ช่วงเย็นๆอ่ะเดี๋ยวจะมีรถไฟขับมา เราต้องมาเดินยืนหลบตรงจุดพัก
นี่เรามาดูจุดพักหลบรถกันฮะ มันจะมีที่พักสำหรับหลบรถไฟเวลารถไฟสวนมา
ใช่
ไหนเธอลองไปหยุดหลบดิ รถไฟมาแล้ว หลบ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 รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วหลบหลบหลบตรงนี้นะจะเป็นที่สำหรับหลบรถไฟที่กำลังจะมา รถไฟก็จะมาฝั่งนู้นหรือไม่ก็ข้างหลัง เราก็จะหลบกันตรงนี้
ใช่
<laughs> ตรงกลางแม่น้ำพอดี โอ้
เอาถุงไหน
ทำอะไรกัน
นี่ตัวเอง
ยายปล่อยให้หน่อย
อ้าว
ทำอะไรอ่ะ
ไอ้ปล่อยปลา
ปล่อยปลา
อ๋อปล่อยปลา
ยายปล่อยให้หน่อย
ปล่อยตรงไหนครับยาย
นี่แหละ
มันจะไม่ขาหักเหรอ
โอ้โห ปลาไม่ได้ได้ละ
ยายปล่อย ยายปล่อยตรงนี้เหรอ
อ๋อลงน้ำอย่างนี้เหรอ
มันจะไปไหมเนี่ย
ไป
ปลาหรือไส้เดือนยายปลาอะไรอ่ะ
ไปแล้ว
อ๋อ ปล่อย เราได้เห็นบรรยากาศรถไฟวิ่งผ่านกลางสะพานกันด้วยนะครับ
บ๊ายบายจบคลิปแล้วค่ะ
ครับผมเป็นยังไงครับบรรยากาศของสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กับที่ตรงนี้ครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ จับมือไว้เราไปด้วยกัน
มันเห็นเหรอ ถ่ายว่าอะไรที่เธอจับมือ มันเห็นเหรอ มันไม่เห็นมัน